อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ม.ต้นนะครับ เรามาดูเรื่องของนิพจน์กันนะครับผม เขาบอกว่า ถ้าให้ x และ y เป็นตัวแปร ข้อความที่เขียนในลักษณะแบบนี้เรียกว่า นิพจน์นะครับ นิพจน์ก็คืออย่างนี้ครับ เลข 5 ตัวเดียวอย่างนี้ก็เป็นนิพจน์ 8 ยกกำลัง2ก็เป็นนิพจน์นะครับ 4 คูณ x หรือ 4x ก็เป็นนิพจน์ เศษ x ส่วน 7 ก็นิพจน์เช่นกันครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ x ลบ 5 ก็เป็นนิพจน์ x ยกกำลัง 6 ก็ได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับ x บวก y ลบ 9 ก็เป็นนิพจน์ได้เช่นกันครับ หรือจะเป็นแบบนี้ครับ เศษ x บวก 5 ส่วน 4y ลบ 2 อันนี้ก็เป็นนิพจน์ได้เช่นกันครับ ทีนี้เขาบอกว่า นอกจากใช้ x เป็นตัวแปรแล้ว สามารถ ใช้ตัวอักษรอื่นๆในภาษาอังกฤษได้ เช่นกันครับ เช่น y a z อื่นๆเป็นต้น หรือจะใช้ b c d e f ก็ได้เหมือนกันครับ